สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่ผมชายหนุ่มผู้หลงไหลในโอแมงโก้และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Blue Archive ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มหาริโอกันครับ คือดีไซน์ตัวละครผมว่าเป็นอะไรที่ basic สำหรับสาว สอง ดี มากเลยนะ ไอผมหน้าม้ายาวดำเนี่ย แต่ไม่รู้ทำไมทำไมผมชอบชอบไอตัวละครหน้าตาแบบนี้อย่าว่าแต่สาว สอง ดี เลยสาว สาม ดี ผมก็ชอบแบบนี้เหมือนกัน แล้วยิ่งเห็น skill นางเนี่ยดูทรงยังไงก็ meta เนาะ ถึงผมจะยังไม่ได้แบบไปศึกษาก็เถอะว่ามันเอาไป combo อะไรยังไงได้บ้าง แต่ยังไงก็ต้องจัดแหละ เพราะที่ดองเพชรเอาไว้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพื่อริโอเนี่ยแหละครับ จะว่าไปผมเก็บเพชรถึงแสนเพชรแล้วด้วยนะ เออ ผมภูมิใจมาก แต่ผมไม่ได้ cap เก็บเอาไว้ ประเด็นคือก่อนหน้านี้ ผมอยากได้ ซี อาร์ ไง เออ ซึ่งก็ได้มาแล้วแหละ ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ แต่ตู้ ซี อาร์ เนี่ย มันมีให้เปิดร้อย roll ฟรีใช่ไหม ซึ่ง ซึ่งน้องอ่ะไม่ยอมออกไอ้ร้อย roll ฟรีเว้ย ผมก็เลยต้องเปิดต่ออีกร้อย roll แล้วก็แบบคิดว่าเออเนี่ยเดี๋ยว ถ้านางออกระหว่างเนี้ย จะไปการันตีอาซึนะด้วยเลย เพราะว่าผมเห็นว่าไอ้ตัวอาซึนะชุดนักเรียนเนี่ยนางเป็นตัวละครตัวแรกที่มี skill buff ค่าโจมตีให้ ตัว special ด้วย ผมก็เลยอยากได้ เพราะว่าเห็นมันเอามาใช้กับไอ้ตัว raid boss ที่เพิ่งเข้ามานี้ด้วย ปรากฏว่าไอ้ร้อย roll ที่ใช้เพชรเนี่ย ซี อาร์ ก็ไม่ยอมออกครับ ผมก็เลยต้องกดการันตี ซี อาร์ แทน สงสัยผมคงเอาดวงไปทิ้งกับเกมกาชาเกมอื่นหมดแล้วมั้งเนี่ย เพราะงั้นก็มาดูกันดีกว่าครับ ว่าตู้ริโอเนี่ย ผมจะต้องถึงขั้นการันตีอีกหรือเปล่า ว่าไปเหมือนตู้นี้เนี่ยมันจะเป็นตู้ festival ด้วยเนาะ ซึ่ง มันจะมีตัว limited ตัวอื่นนอกจากตัวของริโอแล้วก็เนรุกับฮานาโกะด้วยใช่ไหม ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้มันแบบหลุด rate เป็นตัวของ ชิโรโกะเทเลอร์นะ แต่คิดว่าคงไม่ คงไม่ดวงดีขนาดนั้นหรอก เออ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อยากให้ออกเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มันสามารถการันตีได้ในตู้นี้ก็คือ ฮานาโกะ อืม ใช่ ก็คือฮานาโกะเพราะว่านางเก่ง เออ ผมอยากเอามาใช้ จริงๆเนรุ เนรุก็เหมือนเก่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าจริงๆเนรุก็อยากได้เหมือนกัน เพราะว่า ผมเห็นนางมีแบบท่าดีใจพิเศษและกับ ซี อาร์ ด้วย อยากเอามา อยากเอามา เอามาเล่นด้วยกัน เอาเป็นว่ามาดูที่ multi แรกครับ กดอัดอย่างวะเนี่ย ผมขอเช็คได้ไหม อ๋อ อัดแล้ว อัดแล้ว เฮ้ย เอ้ย ม่วง ม่วง ม่วงหรือเปล่า เมื่อกี้ม่วง เอ้ย ไม่ม่วงใช่ไหม เอ้ย ม่วงนี่ ม่วง ม่วง เขียนชื่อริโอ มันชื่อริโอยังไงวะเนี่ย เอ้า ตัวแรกเลย ตัว กินตี้ เอ๊ะ มันมิลเลเนียม มิลเลเนียม เออ นี่มิลเลเนียม อ่ะ สุดยอด mage
メイドって先生はどう思う？
物語のネタとして最高じゃない。
โรงเรียนถูกแล้ว แต่ตัวยังไม่ใช่ แต่ก็ตัวใหม่ แต่แต่เออ ก็ ก็ ก็ดีแหละ ก็ดี
少女を美しくするのは試練が怖い
<laughs> แม่งเลย ออกมาให้ลุ้น
不満になりそうです。
สุดๆไอ้มิลเลเนียมเนี่ย
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
มา ต่อมาตีสอง อย่างรวดเร็ว เกลือ ข้ามเลยแล้วกัน อันนี้มันริโอยังไงวะ ผมควรเปลี่ยนลายเซ็นไหมนี่มัน
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
มามา มาลติที่สาม เกลืออีกแล้ว เอาเป็นหัวใจ ก็ไม่ออกอยู่ดี
美食研究会
ข้ามข้าม
です。これから一緒に
มาลติ
美味しいものを食べに行きましょうか。
ที่สี่ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คือบางทีอ่ะเวลามันมันเหมือนมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เวลาเราสุ่มกาชาเนี่ยบางทีมันมีความมั่นใจนะว่ายังไงเดี๋ยวที่เราอยากได้ก็ต้องออก แต่ว่าไอ้ตั้งตั้งแต่ตู้ ซี อาร์ แล้วผมรู้สึกว่าโอกาสออกไม่น่ามีเลยวะ มันสัมผัสได้ถึงความเกลือยังไงไม่รู้
物語のように
เออ
私たちの物語が
ต้องปลุกเร้าตัวเองยังไงดีวะ เอ้ย เอ้า ม่วงเฉยเลย มือมันลั่นๆไป แล้วก็ข้ามมาทีอีกทีม่วงเฉยเลยวะ ไหนดูสิ มาตัวหนึ่ง
ごきげんよう。
ใช่หรือเปล่า มีลีเนียม มีเลเนียม เออ ตอนแรกก็ต้องลุ้นให้มันออกมีเลเนียมก่อน
登場。
มีเลเนียม มีเลเนียม มิเลเนียม
任務の延長ですね。
มีเลเนียมมิเลเนียม
土木、建設、
ไม่ลุ้นไม่อะไรเลย
設計、
ไม่ลุ้น
道具が必要な時はいつでも呼んでくれ。
มาเป็นมิโนริเฉยเลย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
เฮ้ย มอติที่หกใช่ไหมนี่หกใช่ไหม เอ้า ม่วงอีกแล้ว โอเค หรือว่ามันออกโอกาสออกในตู้เฟสนี่มันโอกาสออกตัวม่วงเยอะอยู่แล้ววะ ตัวม่วงคืออะไรวะตัว
黒部セリカよ。
ตัวห้าดาว เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่ห้าดาว
言っとくけど、
ห้าดาวเอ๊ะเอ๊ะ
私が一緒になる以上、
ผมงงอะไรของผมวะ
真面目にやってよ。
ตัวสามดาว เออ
自警団任務の延長ですね。
มิเลเนียม มิเลเนียม มิเลเนียมมิเลเนียม
ミレニアムサイエンススクール。
มิเลเนียม มิเลเนียม
あ、うん。ライディング中だったの。先生も一緒にどう？まずは軽くにひゃくキロメートルくらい。
ก็เข้าใจได้แหละ นักเรียนมันเยอะอะนะ มันจะออกตัวซ้ำก็คงไม่แปลก มาตีที่เจ็ดครับ อันนี้เกลือ อืม โอเค เกลือ ข้ามไปเลย
給食部の風花です。食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
แล้วก็มาติที่แปด กูไม่มีความ ไม่มีความกระตือรือร้นอะไรเลยวะตอนนี้ ไม่ม่วง มีแต่ฟ้ากับทอง
私が来てもよかった
นี่ไงฮานาโกะเนี่ย อยากได้นะ อยากได้นะ
だと思います。
ออกมาแล้วนี่ไง มันไม่ใช่อันนี้มันไม่
いつでもおっしゃってください。
เฮ้ยม่วงอีกแล้ว ขนาดมันออกม่วงมา กูไม่ค่อยมั่นใจอะไรทั้งนั้น มาตัวสุดท้ายเลย
ミレニアムサイエン
นี่มา อันนี้นักเรียนมิเลเนียม
あの、
แต่อันนี้เกเฮนน่าวะ
私が
เออ มันน่าจะมามิเลเนียมหมด
本の中の物語のように
จะได้มั่นใจอันนี้ทรินิตี้ สาวแว่น
会えて嬉しい。
ฮาเดะ นี่ไงมิเลเนียม
ごきげんよう。あ、本の中の物語のように白衣の天使が
อันนี้ทรินิตี้วะ
あなたを、あの、怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ตัวสุดท้ายของมิเลเนียมด้วยได้ไหม
ラビットツー、作戦準備完了。海とはいえ警戒任務は怠らないぞ。
มัลติที่ มัลติต่อไปครับ มัลติที่สิบ เฮ้ย แตกม่วงว่ะแตกเฮ้ย สามตัวเลย What the heck What the
条件はクリアされました。私たちはご主人様と一緒に
ไหนดูสิ
楽しい。
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอออาเรียส เออไข่วะ อ๋อ มิซากิเหรอ
私に会ったのは美咲。
โอเค ยังจำชื่อนักเรียนได้อยู่เว้ย
今は主なんだ条件みたい。
ผมนึกว่าสุ่มมาแล้วแบบ เฮ้ย ใครวะน่าชื่ออะไรเนี่ย
えーっと。
เออ มาอีกตัวหนึ่ง
ゲヘナ学園風紀委員会所属の行政官、
อ๋ออาโกะซ้ำ ไม่เป็นไร ได้เอเลฟมาปั้น
アマンアコ。ゲヘナ学園風紀委 員会所属の行政官、アマンアコ。
What the ไม่ไม่เป็นไรที่ว่าเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้มาซ้ำกันสองตัวแบบนี้ อาโกะ เข้าใจไหม คืออะไร โอ้นึกว่ามันจะมีอะไรดีไอ้สามตัวเนี่ยเออแต่มันก็มีตัวใหม่เหรอวะเออโอเคโอเคโอเค มาติที่สิบเอ็ดครับ เอามาเกินครึ่งทางแล้วครับ อืมมาติเกลือเฮ้ยแต่มันอาจจะแตกม่วงแล้วก็สามตัวแบบเมื่อกี้อีกก็ได้นะ เอ้หรือมันมันปกติสำหรับตู้นี้หรือเปล่าเออผมก็ไม่แน่ใจอ่ะผมไม่อยากจะจำได้ว่าผมเคยสุ่มตู้เฟสด้วย
私が来てもよかったんでしょうか。
เพราะส่วนใหญ่ก็ดองมาอย่างเดียว
邪魔だと思いましたら、
มาติที่สิบสองครับ
いつでもおっしゃってください。
ไปไวมาก ไม่เลยอารูน่าไม่เอามาให้เลยนะไอ้แฟ้มลุงลุงเนี่ยฮะ อันนี้ก็ไม่มี
怪我をされた方はいらっしゃいます。
อ๋อไม่ก็ให้มาเยอะอยู่นี่เออเราจะไปโทษอารูน่าก็ไม่ได้นางก็ให้เยอะแล้วอ่ะ
お会いできて嬉しいです、先生。先生はどんなアイスが好きですか？
แล้วก็มาที่ Lucky Number ครับ multi ที่สิบสาม Lucky จริงเหรอวะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะไอ้เลขนี้ เออแต่ผมเริ่มชอบแล้วแหละดูทรงแล้ว คงต้องชอบแล้วล่ะจากวันนี้ มาเถอะริโอ สาม multi แล้วนะ ตัวแรกอีกแล้ว ตัวเดียวด้วย อุ้ยมิเลเนียม ใช่ไหม เฮ้ยงั้นการันตีต่อหาฮานาโกะเลย
セミナーの近月リオよ。
เออขนาดนี้แล้วเอ้ยหรือเก็บไว้ดีวะเพราะว่า
提示してあげる。
มันก็มีตัวอนาคตที่ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามาอีกหรือเปล่ามันมีใครที่ผมอยากได้อีกไหมวะ คือในอนาคตที่มันเข้าที่ผมอยากได้เนี่ยมันมีไอ้สองพี่น้องทาจิบานะป่ะเออน่าจะประมาณนั้นแล้วก็ อีกคนหนึ่งคือนางงูสะใช่นางงูสะมันชื่อนี้ไหมไอ้ ของเฮคิยาโกะ แต่นอกเหนือจากนั้น มีใครอยากได้อีกไหมวะ มันจะมีใครแบบ พีคๆเข้ามาไหมวะ เออเอาไงดีวะ
説明や解説が必要なら
หรือการันตีต่อหาฮานาโกะดีวะก็อยากได้เหมือนกันนะฮานาโกะอะ
私に任せてください。
เพราะถ้าได้มาก็น่าจะเอาไป เล่นไอ้ด่าน raid boss ที่มันใช้กระสุนม่วงง่ายขึ้น ยังไงดีวะมันเหลืออีกแค่เจ็ด multi เองนะเพื่อน แต่สักเจ็ด multi เนี่ยก็ต้อง โอเคจากที่ผมไปนั่งคำนวณมาผมมีตู้ที่ผมอยากได้เนี่ยสามตู้ใช่ไหมถ้าเพื่อการันตีเนี่ยผมต้องเก็บ เจ็ดหมื่นสองพัน เพชรเอาไว้ซึ่งตอนนี้ผมเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ผมคงคิดว่าผม ไม่น่าจะสุ่มต่อแล้วเออเก็บไว้รอ ไอ้สองพี่น้องกับนางมูสะดีกว่า โอเค
いらしたのですね、先生。
ก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้
ちょうどあちこち見て回ってたところです。
มันถือว่าเกลือไหม เออแต่จริงๆส่วนตัวผมไอ้ตอนระหว่างสุ่มอ่ะ ก็รู้สึกเหมือนมันจะเกลือนะแต่ว่าพอได้มาแล้วก็โอเคนะเออมันก็โอเคนะแบบตัวใหม่สองตัวด้วยเนี่ยมีทั้ง โมโมอิชุดเมดแล้วก็ มิซากิอืมเอามานั่งอ่านเนื้อเรื่องในโมโมทอล์ก เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่พูดไม่เข้าหูก็ต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้โอแมงโก้จงสถิตอยู่กับทุกท่านครับบ๊ายบาย